ครับสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ช่อง My Happy Dinosaur นะครับ วันนี้จะมาพบกับข้อมูลตัวอะไรก็ มารับชมกันเลยครับ Udannoceratops เป็นสัตว์จำพวกเซราทอปซิดขนาดใหญ่ซึ่งคาดว่าจะมีความยาวเกือบ สี่ เมตร หรือ สิบสาม ฟุต และมีน้ำหนัก เจ็ดร้อย กิโลกรัมถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ มีกะโหลกศีรษะที่มีจีบสั้น และไม่มีเขาเหนือดวงตาหรือจมูก กะโหลกศีรษะของมันยาวประมาณ หกสิบ เซนติเมตร ขากรรไกรล่างแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด Udannoceratops เป็น สัตว์จำพวกเซราทอปซิด ชื่อมาจากภาษากรีกแปลว่าใบหน้ามีเขา แต่ในข้อมูลบอกว่าไม่มีเขา นะ ซึ่งเป็นกลุ่มของไดโนเสาร์ที่มี กินพืชเป็นอาหาร ซึ่งมีจะงอยปากเหมือนนกแก้ว ซึ่งเจริญเติบโตในอเมริกาเหนือและเอเชียในช่วงยุคครีเทเชียส มันถูกวางไว้ในกลุ่มลิปโทเซราทอปซิด ซึ่งเป็นตัวแทนเอเชียเพียงตัวเดียวในขณะนั้น พร้อมด้วยลิปโทเซราทอปในอเมริกาเหนือ Udannoceratops เช่นเดียวกับเซราทอปซิดทั้งหมดเป็นสัตว์กินพืช กรามที่สั้นและลึกจะทำให้สัตว์กัดได้อย่างทรงพลัง จะงอยปากที่มีฟันและทำหน้าที่จับและขบตัดต้นหรือใบ และเช่นเดียวกับในเลปโตเซราทอปซิดอื่นๆ ฟันฟันจะพบกับการกระทำที่ผสมผสานการตัดและการบดเข้าด้วยกัน การให้อาหารดัดแปลงที่เห็นในลิปโทเซราทอปซิดแนะนำให้รับประทานอาหารที่ค่อนข้างแข็ง แต่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเกี่ยวกับพืชที่เติบโตในทะเลทรายโกบีในช่วงยุคครีเทเชียสสักเท่าไหร่ เออ แล้วไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงทำเกี่ยวกับ Udannoceratops ดูดูหน้ามันน่ารักไหมทุกคน เออ แล้วก็ลาก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าไม่เธอไม่หัวซานะครับ บ๊ายบาย